สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องน้องแอนรถถังนะคะ วันนี้คุณตาพาน้องแอนมา เดินเล่นเดินออกกำลังกายนะทุกท่านค่ะเดินมากิน หญ้านะที่บริเวณทุ่งนาบ้านหนองบัวนะทุกท่านค่ะ <laughs> บรรยากาศยามเช้านะทุกท่านค่ะสดชื่นมากๆเลยนะคะ อร่อยไหมคะน้องแอนอร่อยไหมคะ อุ้ยน้องแอนสวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะ ทุกท่านค่ะเมื่อคืน มาวันนี้ตอนเช้านะคะ ก็ ฟ้ามืดนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้นะคะ อุ้ย โอ้โหโอ้ <laughs> บรรยากาศทุ่งนานะคะ วันนี้พาน้องแอนมาเดินเล่นนะคะ เดินกินหญ้านะที่บริเวณทุ่งนา ทุกท่านค่ะบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ยืนกินยานะชิวๆนะคะ บรรยากาศยามเช้านะสดชื่นมากเลยนะทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะ คุณตาก็ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะทุกท่านค่ะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะปล่อยให้น้องแอนนะคะได้เดิน <laughs> กินหญ้าเลยนะคะทุกท่านค่ะ
โอ้ยฮีฮี โอ้ยนี่ โอ้ย
จะลงไปกินข้าวค่ะแล้วนะกินแค่ริมๆก็พอน้องแอนกินแค่ริมๆค่ะ
โอ้ย โอ้ยต้องที่โอ้ยไหม
โอ้โห
เอ๊ะ กินน้องมา
น้องแอนเห็นน้องหมานะคะทุกท่านค่ะ
นี่
โอ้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 
ตัด ฮักเทีย
โอ้ แน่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  จะเดินไปหาน้องแอนแล้วนะ โอ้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  ออกมาออกมา โอ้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 
เอ๊ะ
ขณะนี้แดดอ่อนๆก็เริ่มมาแล้วนะคะทุกท่านค่ะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะแดดอ่อนๆนะคะ
เรียกเรื่องว่า เตี้ย เตี้ย เออเตี้ย โอ้โห ว่าน่ะ เอออาเจียงอาจารย์สมรสนี่
น้องแอนโอ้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 ไล่น้องหมาแล้วนะคะทุกท่านขาขนาดนี้
เฮ้
<laughs>
เฮ้เฮ้ เฮ้
แดดออกแล้วขณะนี้นะทุกท่านขาแดดออกแล้วค่ะ
แต่กี่จีบแล้วอาจารย์มึงซื้อแต่เป็นนะตัดสิฮะ เป็นโต
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาน้องแอนมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะที่ ทุ่งนาบ้านหนองบัวนะทุกท่านค่ะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์
โอ้ยฮีฮีฮี
กดติดตามนะคะสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
โอ้ยบิน
สวัสดีค่ะ